มันไม่ใช่ทุกอย่างจะสนุกไปหมด เฮ้ย เราเคยไหมที่เราตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิต ตอนนั้นอาจจะเป็นตอนที่เรามีแรงจูงใจที่มาก เอ้ย มันไม่เห็นจะง่ายเหมือนในคลิปเลย คลิปนี้จะมาบอกเคล็ดลับโมเมนต์วัดใจพวกนั้นแหละค่ะ การลงมือทำหรือการนั่งเฝ้ารอ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย เพื่อนๆ คะ ในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเราต้องยอมรับใช่ไหมว่าพวกเราส่วนมากเจออุปสรรค เจอความลำบากในชีวิตที่เราต้องปรับตัว การที่เรามี growth mindset หรือทัศนคติเติบโตอะค่ะ มันจะช่วยให้เราทำสิ่งนั้นได้ ในภาษาของ growth mindset อะเอ๊ะชอบใช้คำว่าสนุกเรียนรู้ growth mindset ทำให้เราสนุกเรียนรู้ได้ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงที่เราเจอปัญหาเยอะๆอะมันไม่ใช่ทุกอย่างจะสนุกไปหมดถูกไหมคะ มันอาจจะไม่ใช่สนุกแบบหัวเราะ แต่มันเป็นความสนุกที่มันเติมเต็มในชีวิตอะค่ะ แม้แต่ก่อนโควิดนะ อยากให้ทุกคนคิดถึงว่าเฮ้ยเราเคยไหมที่เราตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิต เช่นเราอยากออกกำลังกายให้ได้สม่ำเสมอ อยากมีทักษะบางอย่าง เติบโตในหน้าที่การงาน หรือเราอยากมีธุรกิจส่วนตัว เราอยากมีความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ดีขึ้น พวกนี้เคยเป็นเป้าหมายในชีวิตของเรา ไอตอนที่เราตั้งเป้าหมาย ตอนนั้นอาจจะเป็นตอนที่เรามีแรงจูงใจที่มาก เราตื่นเต้นกับมัน เรามีความหวัง แล้วพอเราเริ่มต้นทำเราเจอปัญหา เราเจออุปสรรค แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังเลย มันไม่เห็นจะง่ายเหมือนในคลิปเลย มันไม่เห็นจะเหมือนกับที่เขาบอกในบทความหรือในหนังสือเลย มัน fail มันผิดพลาด มันล้มเหลว ฉันทำไม่ได้หรอก โมเมนต์วัดใจพวกนั้นแหละค่ะ ถ้าคุณไม่มี growth mindset ที่เข้มแข็ง หลายๆ คนก็จะถอดใจไปก่อน เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะมาบอกเคล็ดลับว่าทำยังไงถึงจะสร้างและรักษาแรงจูงใจได้ในภาวะวิกฤต ก่อนอื่นค่ะ มีข่าวดี ถ้าคุณมองเรื่องนี้ในมุมมองของวิทยาศาสตร์นะคะ คุณจะพบว่า เอ้า ฉันไม่ได้สูญเสียแรงจูงใจหรอกเหรอ ไม่ใช่ค่ะ เพราะอะไร ในเชิงของการทำงานของสมอง เวลาที่ชีวิตเราเจอปัญหาหรืออุปสรรค สมองเราเนี่ยจะมีกลไกอัตโนมัติในการเปลี่ยนโฟกัส แทนที่เราจะโฟกัสในเป้าหมายระยะยาว สมองจะเปลี่ยนมาโฟกัสถึงปัญหาระยะสั้น คนตรงหน้าที่ต้องการความช่วยเหลือของคุณ การตัดสินใจตรงหน้าว่าเฮ้ยจะออกจากบ้านดีหรือไม่ออกจากบ้านดี ลูกเรียนออนไลน์จะช่วยลูกดีหรือจะทำงานดี แม่กับพ่อเราดูแลตัวเองได้แค่ไหน เราต้องช่วยเหลือท่านแค่ไหน การตัดสินใจเลยพวกนี้เล็กๆน้อยๆที่มันรอคุณอยู่ตรงหน้าเนี่ยค่ะทำให้สมองคุณอะเปลี่ยนโฟกัส เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้สูญเสียแรงจูงใจไป คุณแค่เปลี่ยนโฟกัส มันเป็นกลไกปกติของสมองค่ะ ไม่ผิดปกติ ไม่ต้องรู้สึกแย่กับตัวเองนะคะ เอาละค่ะ มาถึง สาม คำที่จะช่วยให้คุณสร้างและรักษาแรงจูงใจ คำที่หนึ่งค่ะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า ambition ถ้าแปลเป็นไทยว่าความทะเยอทะยาน พวกเราคงไม่ชอบคำนี้เนาะ เอ๊ะชอบแปลว่าเป้าหมายกันละกัน บางคนก็ยังไม่ชอบคำนี้อีก มันอาจจะเป็นคำว่าความต้องการ มีความปรารถนา อะไรบางอย่างในชีวิต และคำว่าเป้าหมายอะมันไม่จำเป็นจะต้องโหเป้าหมายระยะยาว เพราะว่าในวิกฤตอะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะมีเวลามานั่งคิดและทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่หรือมันไม่ใช่กันแน่ เราต้องดีลกับสิ่งตรงหน้าเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าความต้องการหรือเป้าหมายมันอาจจะเป็นระยะสั้นก็ได้ระยะกลางก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องต้องการที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลจิตใจตัวเอง หรือความอยากที่จะดูแลคนในครอบครัว พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นคำว่าเป้าหมายหรือ ambition ในชีวิตของคุณ บางคนจะเข้าใจผิดแล้วเรียกสิ่งนั้นว่าความพอเพียง คำว่าพอเพียงแปลว่ามีความสุขและพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ คุณควรที่จะพอเพียง แต่ก็ยังมีเป้าหมายที่มันเป็นสิ่งดีๆในชีวิตทำประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่นได้ในชีวิต เพราะฉะนั้นกลับมาที่ความต้องการนะคะ หรือเป้าหมาย ถ้าคุณไม่ได้มีความต้องการอะไรในชีวิตแน่นอน คุณก็จะไม่มีแรงจูงใจในการขับเคลื่อนตัวเอง การลงมือทำอะไรบางอย่าง หรือการนั่งเฝ้ารอไปเรื่อยๆ ผ่านวันผ่านคืนไป มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย เพราะฉะนั้นขอให้คุณลองคิดว่าตอนนี้ค่ะ คุณต้องการอะไรมากที่สุด มันอาจจะเป็นความต้องการของวันนี้ของสัปดาห์นี้ของแค่เดือนนี้เท่าที่คุณรู้ก็ได้แล้วค่ะ การที่จะใช้เป้าหมายในการเพิ่มแรงจูงใจก็มีเทคนิคง่ายๆมากเลย ก็คือขอให้คุณคิดถึงเป้าหมายนั้นบ่อยๆค่ะ คิดถึงภาพเราที่ทำสิ่งนั้นได้ การใคร่ครวญถึงเป้าหมายเช้ากลางวันเย็นนะคะ เป้าหมายนั้นจะสร้างแรงจูงใจให้คุณค่ะ ข้อที่สองค่ะ ความเชื่อว่ามันเป็นไปได้ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคุณตั้งเป้าหมายแล้วนะ คุณต้องเชื่อในตัวเองและเป้าหมายนั้น คุณต้องเชื่อว่าเฮ้ยเป้าหมายนั้นมันไม่ได้สุดวิสัย ขอเพียงแค่เรามีความพยายาม มีความตั้งใจ มีความต่อเนื่องใช่ไหมคะ เราจะสามารถทำได้ ไม่ใช่ว่าคุณรู้สึกว่าโหมันต้องมีปาฏิหาริย์ ถ้าคุณคิดแบบนั้นเนี่ยลึกๆคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคำว่าความเชื่อเนี่ยแปลว่าคุณต้องเชื่อว่ามันเป็นจริงได้นะ มีศรัทธาในการทำสิ่งนี้ แล้วก็เชื่อว่าฉันคู่ควรกับสิ่งนี้ คุณก็ถามว่าเฮ้ยในภาวะที่เราเหนื่อยจะตายแล้วอะเราจะเชื่อมั่นอย่างนั้นได้ยังไง เคล็ดลับก็คือทุกคนเราเกิดมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ การที่เราดำรงอยู่ทุกวันนี้ได้นะ เอ๊ะเชื่อว่าแต่ละคนมีความสามารถอะไรดีๆ มากกว่าที่เราให้เครดิตตัวเองเสมอนะ การที่คุณตื่นนอนได้ทุกวัน ดูแลสุขภาพไม่ป่วยไปก่อน ดูแลบ้านเรือน ดูแลคนในครอบครัว การที่คุณยังมีงานทำ มีเพื่อนที่รักคุณหวังดีต่อคุณ การที่คุณยังมีความสามารถบางอย่าง มีความรู้บางอย่าง สิ่งพวกนี้ค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นหลักฐานว่าเฮ้ยคุณเจ๋งกว่าที่คุณยอมรับนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองนะ คุณลอง list มาเลยสิว่าคุณทำอะไรได้บ้าง สิ่งพวกนี้จะเป็นหลักฐานที่ทำให้คุณเคารพตัวเองมากขึ้น แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น คำที่สามค่ะ คือ effort ความพยายามค่ะ คุณมีเป้าหมายแล้ว คุณมีความเชื่อแล้ว มันจะไม่เกิดผลอะไรเลย ถ้าคุณไม่ลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นความพยายามหมายถึงการลงมือทำเล็กๆ อย่างต่อเนื่องในทุกวัน keyword คืออะไรคะ keyword คือเล็กๆ ถ้าคุณเล่นใหญ่โหยเอาพลังทุกอย่างเลยมาทุ่มลงไปทำมัน สุดเลยวันนี้คุณจะเหนื่อยค่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ทำแล้วก็หายไปอีก สอง อาทิตย์ อันนั้นไม่ work ความพยายามนี้คือความทำเล็กๆ แต่ทำให้ต่อเนื่องทุกวัน เคล็ดลับของมันคือ เวลาที่คุณทำอะค่ะ ขอให้คุณเตือนตัวเองว่านี่ไง ฉันเป็นสิ่งนี้ ฉันกำลังเดินสู่เส้นทางอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ connect หรือเชื่อมโยงกับเป้าหมายของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลย มันจะกลับมาหล่อเลี้ยงใจเรา มันจะกลับมากำหนดการกระทำต่อของเรา แล้วเดี๋ยวคุณจะค่อยๆเห็นทางนะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจากนี่ไปถึงเป้าหมายคุณต้องทำอะไรทั้งหมด ขอแค่คุณรู้ว่าวันนี้ สัปดาห์นี้ เดือนนี้คุณอยากทำอะไรให้สำเร็จและลงมือทำ เดี๋ยวเดือนหน้ามันจะค่อยๆเผยตัวออกมาเอง เอาละค่ะ สามคำนั้นเนาะคือคำว่าความต้องการ ambition นะคะ ความเชื่อว่าเป็นไปได้ expectation แล้วก็ความพยายามหรือ effort นะ ถ้าใครรู้สึกว่าหมดแรงเหนื่อยเหลือเกินนะคะ อย่ารอให้แรงจูงใจกลับเข้ามา แต่เติมแรงจูงใจให้ตัวเองด้วยการ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายหรือหาว่าเราต้องการอะไรกำหนดลงไปเลย สอง เชื่อว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีความสามารถมากพอ แล้วก็ สาม ลงมือทำเล็กๆทุกวันค่ะเพื่อนๆ คะ ถ้าคุณเป็นคนที่จริงจังกับความเติบโตในชีวิต คุณอยากที่จะก้าวหน้าขยายขอบเขตในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เอ๊ะฝากกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม เราจะมีคอนเทนต์ดีๆ ที่จะช่วยให้คุณสร้างและบ่มเพาะ growth mindset ในตัวคุณเพื่อความสำเร็จที่ไกลขึ้นยาวขึ้นในชีวิตค่ะ